ยามค่ำคืนนะน้องเดือนบ่ขึ้นพี่น้องเดือนดับเนาะ มืดนี่ยังน้อยพี่น้อง คลิปนี้ก็ ออกมา เอาดอพี่น้องนอน นาครับพี่น้องขาดแบบคลาสสิกยามมื้อคืนพี่น้อง ก็ลมแฮงพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ก็ลมแฮงอีก อากาศลดลงอีกพี่น้อง แต่ว่าขอให้อย่ามีฝนกันแล้วกันพี่น้อง มีฝนนี่ ยอมไม่เลยพี่น้อง เย็นพี่น้องเลย เย็นนี่ดี เย็นเข้ากระดูกเลยพี่น้องเลย บรรยากาศเถียงนาเฮาพี่น้อง ก็ย่างมานี่คือหนองสระพี่น้องเฮาเนาะ สระเฮาก็ปล่อยปลาอยู่ประมาณ 5-6 ถุงนะพี่น้องก็เป็นปลานิลกับ ปลา ตะเพียนพี่น้องโอ้ แต่มะนาวเฮาเนาะ เราห่วงพี่น้องความดก เอาบรรยากาศค่ำคืนนะพี่น้องเบิ่งดูพี่น้อง ก็เป็นจังซี่แหละพี่น้อง ดาวพี่น้อง กับบรรยากาศลม หนาวอีกพี่น้อง บรรยากาศชิวๆพี่น้องเลย ต้องห่วงว่าความหนาว เขามีไปห่มอยู่พี่น้อง ถุงเท้าแน่พี่น้อง เอาบรรยากาศหนาวๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน นี่ล่ะบรรยากาศบ้านนอก นอกทุ่งถ้าทุ่งนามันลมแฮงพี่น้อง มันคืออยู่ในบ้านนี่พี่น้อง อยู่ในบ้านต่างกันเลยมันลมสงัดแต่ว่าอยู่ ถ้าว่าถ้าอยู่ทุ่งน่ะมันบ่มีหยังบังนะพี่น้องมันก็เลย ลมแฮงแน่พี่น้องเสียงแฮงแน่จักหน่อยเด้อพี่น้อง สวัสดีช่วงเช้าๆพี่น้อง กับบรรยากาศ หนาวพี่น้อง หนาว3มื้อแล้วพี่น้องตั้งแต่มื้อฝนตกแล้วก็ เมื่อวานนี่ก็มาอีกมื้อนี้ มื้อที่3แล้วพี่น้อง ก็บรรยากาศก็ดีอยู่พี่น้องมันมีแดด ก็ใครก็มีแดดพี่น้อง มื้อแลงเนาะ แดดก็บ่มีพี่น้องฝนโปรยๆหนาวลมเย็นแฮง เช้านี้ก็สิพาพี่น้องหาแนวกินนู่นพี่น้องบ่มีแนวกินพี่น้อง คิดจังเด้อเด้อคิด ยากเลยน้อง อยากปิ้งปลาพี่น้อง นี่แหละ หาเอาดอกพี่น้อง นี่ น้อง เอาปลาพี่น้องมาก่อน นี่นะเอาสระน้ำ เนี่ยเอาเนี่ยมัน ป่าเอา ป่าบอนเนี่ยมันเป็นปลาตะเพียนนะพี่น้อง ปลาบอนนี่ก็สิหาเอาปลาตะเพียนมาปิ้งกิน นี่แหละบ่ลงดอกพี่น้องมันหนาว อากาศแบบนี้ ร่างกายเฮาบ่นะ สิหาปลากินเนาะพี่น้องดังไฟเรียบร้อยเนาะ ยัก เครื่อง เปล่าครับ ถอดเสื้อเลย เอาไปหาเอาไปกินเนาะพี่น้อง โอ้ หมดบนเลยยังอยู่ตรงนี้ ปลาปิ้งเนาะ ใส่ตัวปลาเนาะ อาหารเช้าพี่น้องเฮา มันจะปลาตะเพียนปลา เข่งพี่น้อง ปลานิลก็มีพี่น้อง ปลานิลยังตัวน้อยอยู่พี่น้อง สิได้ปล่อยลงสระคืนพี่น้อง มันไปแพร่ลูกแพร่เต่า ปิ้งปลาขาวน้อยเฮาเนี่ยพี่น้อง เสียบได้พี่น้อง มันแน่เนี่ย นี่เนาะปลาเฮาได้ซ้ำนี่ นี่ได้ปิ้งพี่น้อง ตัวเยอะมันบ่ได้พี่น้องมันเหี มันคุ้นหรอก เดี๋ยวตัวน้อยมัน แต่ว่าปิ้งกินเสานะพี่น้อง มันหอนตำบักทั่วปีบ่เนี่ย บ้าคักพี่น้อง พอได้กินอยู่เนาะพี่น้อง พอได้เลี้ยง เจ้าของพี่น้อง กินสองคนสามคนก็ บ่เบิดดอกพี่น้อง ยอมกินพี่น้อง ตำบักทั่วนี่ จำเจียวนี่พี่น้อง เอาปลากินเสาพี่น้องเอ้ย สิได้ไฟนะพี่น้องไฟเขาเป็นท่านพี่น้องมันยังดอก เขาดังไฟพิงเมื่อเช้านี่พี่น้อง ไฟเขาก็เป็นท่านกาขนาดเลย ก็ได้แนว นี่แหละพี่น้องปิ้งฮ้อนๆกิน มันก็บ่ได้ไปซื้อ เลี้ยนไปซื้อมากินพี่น้อง บ่ได้เลี้ยนไปซื้อมากิน ไปเข่งนี่ปนยากอยู่พี่น้อง ปลดปลามือเดียวเนาะ อันนี้เป็นไม้อัน ไม้จักตอกพี่น้องสิเอามาจักตอกแล้วก็ มัด เอาพี่น้อง นี่แหละ เลยพอดีกินนั่นละปิ้ง ปลาขาวน้อยพี่น้องนะ แซ่บพี่น้องนะ ตำบักทั่วขึ้นมาเนี่ยบ้า เอาบรรยากาศ เมื่อคืนนี้จะเอาบรรยากาศยามคืนนะนอนนาแล้วก็ หาป่าให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามคืนเป็นยังเด้อ เพราะว่าถ่ายไว้แล้วเมื่อคืนนี่พี่น้องสิมาตัดใส่กันกับ หาป่าตัวนี้ เอาไว้จัง พบพ้อกับบรรยากาศอีกรอบต่อไปพี่น้อง หรือว่า ไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ก็บรรยากาศหนาวๆ เนาะ ลมหนาว ใช่พี่น้อง ไคอยู่ ยังมีแดดอยู่พี่น้อง พอได้เฮ็ดเวียก สิเอาเก็บเฟืองอีกนะพี่น้อง เก็บเฟืองมากองไว้นี่แล้วก็สิมาเก็บไว้อันนี้อีกพี่น้อง เทื่อหนึ่ง นี่แหละ โซนนี่แหละ อากาศแบบนี้แหละ เก็บเฟืองม่วนพี่น้อง บ่ฮ้อนบ่เอาพี่น้อง เฮ็ดเวียกได้ดีอยู่พี่น้อง เมื่อวานก็ขนเสื้อเง่ากล้วยวานนี่ สามสี่เที่ยวพี่น้อง ขนเสื้อเง่ากล้วย เวลาฝนตกมาก็เป็นปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาตินะพี่น้อง ปุ๋ยต่อเฟืองธรรมชาติ ให้เป็นปุ๋ยเป็นดินไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ ครับ หนาว